สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งนะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับโปรแกรมประจำวันเสาร์ที่ 23 เมษายนนะครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะเวลา 18:30 น.นะครับตามเวลาประเทศไทยนะฮะ ก็อย่าพลาดชมเป็นเกมใหญ่อีกเกมหนึ่งนะครับเราจะได้เห็นพี่โดกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวหลักบางรายที่ กลับมา ร่วมซ้อมได้แล้วนะครับส่วนเรื่องของการอัปเดตก่อนเกมที่ราฟ รังนิกมีการอัปเดตออกมานะครับก็มีเรื่องอะไรบ้างเรามากันที่เรื่องของเอริกเทนฮากกันก่อนนะครับ ราฟ รังนิกเนี่ยบอกว่า เหมือนกับพูดเป็นในแล้วกันนะครับคือราฟ รังนิกเขาบอกว่าเขาก็มีส่วนตัดสินใจเกี่ยวกับการทาบทาม ทางเอริกเทนฮากเหมือนกันที่มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะครับ รังนิกบอกนะครับว่าเขาเนี่ยก็ไม่รู้จัก เอริกเทนฮากเป็นการส่วนตัวนะครับเอาจริงก็ไม่เคยเจอตัวเป็นๆด้วยนะครับแต่จากสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมสำรองของไบเยิร์นมิวนิกมานะครับแล้วก็การคุมทีมณปัจจุบันก็คืออาแจ็กเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยชอบฟุตบอล ในสไตล์การทำทีมของเอริกเทนฮากเป็นอย่างยิ่งนะครับผมบอกว่ามันเป็นสัญญาณบวกครับที่เอริกเทนฮากจะได้รับงานตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นแบบเต็มที่มีโอกาสสร้างอะไรต่างๆให้กับทางสโมสรให้มันดียิ่งขึ้นนะครับปั้นทีมงานของตัวเองขึ้นมาแล้วก็เซตทีมใหม่นะฮะเราจะมีทีมใหม่แล้วก็ได้พรีซีซั่นแบบเต็มรูปแบบผมมั่นใจอย่างยิ่งครับว่าเราจะได้ทีมที่แตกต่างแล้วก็มีการพัฒนาบนสนามการแข่งขันที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีครับว่าเอริกเทนฮากคือหนึ่งในตัวเลือก ของบอร์ดที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะก่อนหน้านั้นนะครับทั้งนี้เนี่ยผมก็ได้บอกเขาไปแล้วนะครับต่อสิ่งที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสเห็นได้ทราบจากคนที่ทำงานร่วมกับเอริกเทนฮากนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมคิดว่าเอริกเทนฮากนั้นเนี่ยคือตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์แบบเหมือนกับเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกตัวเอริกเทนฮากเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมนะครับซึ่งบทสัมภาษณ์จุดนี้มันอาจจะสานต่อไปในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ของราล์ฟ รังนิกในช่วง 2 ปีหลังจากนี้ด้วยนะครับที่บอกว่า ราล์ฟ รังนิกจะไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมันยังมีข้อสงสัยก่อนหน้านั้นเนาะว่า ราล์ฟ รังนิกจะได้เป็นที่ปรึกษาจริงหรือเปล่านะครับสุดท้ายจากบทสัมภาษณ์จุดเนี้ยมันก็อาจจะ คาดเดากันได้นะว่าน่าจะเป็นความจริงนะครับที่ราล์ฟ รังนิกจะอยู่กับทีมต่อไปนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับขณะที่เรื่องของความพร้อมก่อนเกมเนี่ยนะครับ ราล์ฟ รังนิกบอกว่าสกอตต์แม็กโทมินีเนี่ยกลับมาลงซ้อมได้นะครับแล้วก็ฟิตพร้อมลงสนามได้แล้วนะครับซึ่งเขาซ้อมได้ดีครับดังนั้นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะลงสนามอยู่แล้วนะครับ ราฟาเอล วารานก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โรนัลโดก็พร้อมลงเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในกรณีของปอบ็อกบาเนี่ยดูเหมือนว่าทางนักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงนะครับซึ่งแพทย์เนี่ยบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลา4สัปดาห์เป็นอย่างน้อยเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับเพราะฉะนั้น ก็น่าจะหมดสิทธิ์หรือว่าจบซีซั่นไปแล้วนะฮะสำหรับปอบ็อกบานะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับที่มีการเล่นข่าวนอกเหนือจากการแข่งขันกันออกมานะครับก็คือเทเลกราฟเนี่ยมีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่พอใจ กับสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะครับหลังเกมแหละก็คือราล์ฟ รังนิกมีการให้สัมภาษณ์ว่าสโมสรแมนยูเนี่ยคือแบบกำลังไล่ตาม Liverpool แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหรือว่า ทั้ง2ทีมเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยคือนำหน้าแมนยูไปไกลแล้วนะครับทำให้บอร์ดแมนยูก็ไม่พอใจนะครับไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ชุดนี้ของราล์ฟ รังนิกหลังเกมนะครับ ก็เป็นข่าวให้เอามารับฟังกัน นอกจากนี้ครับเจอร์เก้นคล็อปครับผู้จัดการทีมของทาง Liverpool เนี่ยก็ได้มีการตอบคำถามเกี่ยวกับการมาของทางเอริกเทนฮากด้วยนะครับซึ่งนักข่าวเนี่ยก็มีการถามเจอร์เก้นคล็อปนะฮะว่ามีโอกาสไหมที่ แมนยูเนี่ยมีการแต่งตั้งเอริกเทนฮากแล้วเนี่ยจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคล็อปเนี่ยก็ตอบว่ามันก็อาจจะใช่ก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าต้องการทำอะไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้วก็สามารถเริ่มวางแผนสำหรับสิ่งที่พวกเขาเนี่ยต้องการทำในอนาคตได้แค่นั้นแหละนะครับ ส่วนเป๊ปเนี่ยเป๊ปก็ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับการมาของทางเอริกเทนฮากเช่นเดียวกันเป๊ปก็รู้จักเทนฮากเป็นอย่างดีอยู่แล้วเคยร่วมงานกันมาตอนอยู่บาเยิร์นนะครับ เป๊ปก็บอกว่าคุณเนี่ยได้เห็นการทำทีมของเทนฮากกับทางอาแจ็กซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทิศทางแนวทางสไตล์การเล่นการทำทีมเนี่ยมันชัดเจนแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมี คำอธิบายอะไรมากมายนะครับการมาของเทนฮากเนี่ยมันก็น่าติดตามอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นบอลที่ดูแล้วเพลินนะครับพูดกันแบบง่ายๆจริงๆมีคอนเต้ด้วยนะครับคอนเต้เนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบ ติดขำติดตลกนะครับก็ออกมาเซลเอริกเทนฮากนะครับว่าการมาคุมแมนยูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคืออาจจะออกแนวขำๆก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับแมนยูนะตอนเนี้ยผู้จัดการทีมคนไหนมาก็ปวดหัวทั้งนั้นครับ ปัญหามันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกละที่คอนเต้ก็ให้สัมภาษณ์มานะครับแล้วก็เรื่องของการทำทีมอะไรต่างๆด้วยนะครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับการมาของเอริกเทนฮากนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็โยงไปที่ บทสัมภาษณ์ของเจมี่คาแรเกอร์นะครับคาแรเกอร์ก็ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับการมาของเทนฮากด้วยเหมือนกันนะครับคาแรเกอร์กล่าวว่าเทนฮากเนี่ยต้องกล้าโละนักเตะที่เป็นตัวปัญหาหรือว่าไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมนะครับคือต้องกล้านะไม่ใช่แบบว่า ยังสู้เก็บเอาไว้ใช้งานต่อไปนะครับยิ่งคุณเก็บนักเตะที่มีปัญหาจอมโวยวายนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมต่อไปเนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้ทีมของคุณเนี่ยเละไปตามๆกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณมาแล้วคุณต้องกล้าโละใครที่ ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมใครที่เป็นตัวปัญหาก็ต้องกล้าปล่อยออกจากทีมไปแล้วก็สร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับขณะที่บาสเตียนชไวสไตเกอร์ครับก็เป็นอดีตกองกลางของแมนยูเราด้วยในช่วงเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตำนานนักเตะของเยอรมันเนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์นะครับว่าก็เอริกเทนฮากเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ Manchester United นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับแมนยูนะครับแล้วก็คงไม่มีใครที่เหมาะสมไปกว่าเอริกเทนฮากแล้วนะครับชไวสไตเกอร์การันตีนะครับคือเขาบอกว่าความจริงเนี่ยผมรู้จักเทนฮากมานานหลายปีละเพราะว่าเทนฮากเนี่ยเคยคุมทีมบาเยิร์นชุดเล็กมานะครับแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยพี่ชายของเขาเนี่ยก็ค้าแข้งอยู่ในชุดของเทนฮากด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย เขาเนี่ยก็คือชไวสไตเกอร์เนี่ย ได้มีการเห็นฝีไม้ลายมือการคุมทีมของ เทนฮากแบบเต็มสองตาเพราะฉะนั้นเทนฮากไปรอดแน่นอนนี่คือคนที่ใช่สำหรับสโมสร Manchester United นะครับออกมาการันตีจริงๆมีหลายคนครับที่ออกมาการันตีนะว่าเทนฮากคือคนที่ใช่สำหรับแมนยู ขณะที่ริโอเฟนานนะครับริโอเฟนานเนี่ยก็ได้ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของราล์ฟ รังนิกนะครับ ริโอเนี่ยบอกว่า แมนยูเนี่ยควรแต่งตั้งราล์ฟ รังนิกมาเป็นผอ.กีฬา ในช่วงซีซั่นหน้านะครับหรือว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมนะครับพร้อมที่จะพลิกโฉมสโมสร ไปอีกรูปแบบหนึ่งที่มันดียิ่งขึ้นนะครับโปรไฟล์ของเขาประสบการณ์ของราล์ฟ รังนิกเนี่ยชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับโครงสร้างการคัดสรรบุคลากรที่ยอดเยี่ยมเข้ามาการมองหานักเตะนะครับทีมงานต่างๆทำให้สโมสรมีทิศมีทางเพิ่มขึ้นนะครับเรื่องนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ราล์ฟ รังนิกมานั่งเป็นบอร์ดนั่งเป็นผอ.ทางด้านฟุตบอลอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็คือว่าถ้าเกิดมานั่งเป็นผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลเนี่ยตำแหน่งมันก็จะทับกับจอห์นเมอร์เทอร์เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เอาเป็นว่าเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาไปก่อนนะครับโอเคครับเราเข้าใจกันดีว่าราล์ฟ รังนิกคุมทีมข้างสนามอาจจะไม่ค่อย work นะตามผลงานที่ผ่านมาแต่ว่าการที่เขานั่งเป็นฝ่ายบริหารเนี่ยมันเป็นโปรไฟล์ที่พรีเมียมเลยนะเป็นโปรไฟล์ระดับท็อปได้เลยนะครับนะก็น่าสนใจจริงๆนะฮะ ส่วนพอมิเชลนะครับแมนยูก็มีข่าวเหมือนกันนะครับจริงๆก่อนที่จะมีการประกาศในตัวของเอริกเทนฮากเนี่ย แมนยูก็มีข่าวว่าได้มีการพูดคุยกับพอลมิเชลเหมือนกันนะครับพอลมิเชลก็มีความสนิทสนมกับทางราล์ฟ รังนิกนี่แหละนะฮะแล้วก็มีข่าวมาช่วงหนึ่งว่าราล์ฟ รังนิกอาจจะมีการชักชวนหรือว่าเสนอชื่อทางพอลมิเชลให้ทางแมนยูเนี่ยไว้พิจารณานะครับซึ่งแมนยูก็มีการติดต่อไปจริงเกี่ยวกับบทบาทเข้ามาคุมหรือว่าเป็น director ของแมนยูแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยเหมือนกับเรื่องของแนวทางเนี่ยมันไม่ตรงกันทำให้ดีลนั้นก็ล่มกันไปนะครับ ขณะที่โปเชติโน่เนี่ยตามรายงานจากดิแอตแลนติกเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าพอร์ตเนี่ยถึงกับงงเลยครับรู้สึกตกใจครับหลังจากที่ Manchester United เนี่ยมีการประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากในช่วงวานที่ผ่านมานะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือแมนยูก็เข้าพูดคุยกับพอร์ตเหมือนกันเกี่ยวกับการทาบทามมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้าแต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยเจ้าตัวไม่ได้แบบเป็นคนที่ถูกเลือกไงกลับเป็นว่าเป็นเอริกเทนฮากทางพอร์ตก็ถึงกับอึ้งไปเลยแล้วก็ตกใจมากๆนะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจของแมนยูเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเอ้าไหนบอกว่าจะเอาผมไปเป็นผู้จัดการทีมล่ะแต่ว่าสุดท้ายวินาทีสุดท้ายกลับเลือกเทนฮากมากกว่านะครับ ขณะที่เรื่องของผู้ช่วยผู้จัดการทีมครับมีการเคาะตัวเลือกเพิ่มเติมกันเข้ามานะครับชัดเจนอยู่ว่าตอนนี้ก็เป็นในรายของมิเชลฟันเดอร์คลาร์กนะครับแล้วก็สตีฟแมคคลาเรนแน่นอนนะครับเพราะว่าหลายๆสื่อเล่นกันออกมาแบบเป็นเสียงเดียวกันนะครับแน่นอนครับว่ามันต้องมีเพิ่มอยู่แล้วนะครับซึ่ง ตามข้อมูลเนี่ยนะครับรวมถึงตามคลิปที่ผมไปนั่งดูหลายๆคลิปเนี่ยมีผู้ช่วยผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่มักจะอยู่ติดตัวเอริกเทนฮาก ในแต่ละโปรแกรมการแข่งขันข้างสนามเนี่ยนะฮะก็คือมิเชล ไลซิเกอร์นะครับไลซิเกอร์เนี่ยก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับตำแหน่งเนี่ยก็คือคล้ายๆกับพวกมิเชลฟันเดอร์คลาร์กนี่แหละที่อาแจกหรือว่าเป็นสตาฟโค้ชชุดใหญ่แล้วกัน ก็เคยคุมอาแจกเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวมาก่อนที่เอริกเทนฮากจะมานะครับแล้วก็มีประสบการณ์เป็นผู้จัดการทีมชุดเยาวชนของอาแจกเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับหรือว่าผู้ช่วยผู้จัดการทีม กับสโมสรสปาร์ต้านะครับแล้วก็รวมถึงเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมกับชุดเยาวชนของทีมชาติฮอลแลนด์นะครับก็มีประสบการณ์โดยเฉพาะในลีกฮอลแลนด์มากกว่า ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูคลิปเนี่ยมันจะมีคนคนนี้ มักจะมีการสนทนากับทางเอริกเทนฮากเป็นประจำได้หลายคลิปนะฮะแล้วก็จะใส่หูฟังด้วยนะครับก็อาจจะออกแนวแบบเป็นคนสื่อสารเป็นคนวิเคราะห์ซะมากกว่านะครับประสบการณ์เนี่ยก็มีประสบการณ์ในลีกสเปนมานะครับในลีกอิตาลีมาด้วยนะฮะแล้วก็ในวงการฟุตบอลฮอลแลนด์นี่แหละอีกคนหนึ่งครับที่มีการเคาะรายชื่อกันออกมาก็คือวินสตันโบกาดนะครับ ก็ โค้ชคนนี้นะครับเทนฮากเคยพูดเอาไว้นะครับว่าเป็นโค้ชที่มีทัศนคติที่ดีแล้วก็มีความคิดที่เหมือนกับว่าต้องการเอาชนะให้ได้ในแต่ละเกมนะครับ เป็นโค้ชที่มีความมุ่งมั่นนั่นแหละนะซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่มีการเคาะกันออกมาว่าเอริกเทนฮากอาจจะหนีมาด้วยก็ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นการวิเคราะห์กันเฉยๆนะครับยังไม่ถึงกับขั้นที่จะมีการการันตีว่าเทนฮากจะมีการแนะนำจริงๆนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่ผมเคยนำเสนอมาแล้วนะครับหรือว่าหาข้อมูลมาให้รับฟังกันแล้วก็คืออเล็กซานโดร ชูมาเกอร์นะครับเป็นโค้ชฟิตเนสของทางอาแจ็กนะฮะซึ่งคนนี้มีโอกาสมาเหมือนกันมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับแล้วก็จากทั่วทุกมุมยุโรปที่เป็นทีมชั้นนำอินเตอร์มิลานก็เคยไปมาแล้วนะครับลีกเยอรมันก็เคยไปมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องลำบากนะเพราะว่ามีประสบการณ์ในอังกฤษอย่างเช่น Nottingham Forest นะครับ Derby County Newcastle Crystal Palace นะครับประสบการณ์มากมาย แล้วก็ยิ่งแต่เทนฮากเนี่ยเป็นห่วงเรื่องของฟิตเนสด้วยเนี่ยก็อาจจะดึงเงินเข้ามามีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับ ส่วนคนอื่นๆก็คงไม่มีอะไรนะครับเรเน่โมเรสตีนเนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันก็รอติดตามกันดูนะครับในรายของฟันเบอร์ซี่ก็ยากไปแล้วอย่างที่บอกกันไปนะฮะ แล้วก็พวกยาฟสตัมก็เงียบไปแล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมหรือว่าทีมงานโค้ชชุดใหม่ของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านะครับอาจจะออกมาประมาณนี้ก็ได้ รวมถึงมีรายงานเพิ่มเติมในเรื่องของอีริกดัมซี่นะครับ ซึ่งเทนฮากเนี่ย ได้มีการประเมินแล้วนะครับจะมีการประเมินภาพรวมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มีการประเมินบางส่วนไปแล้วเกี่ยวกับทีมงานชุดณปัจจุบันของแมนยูนี่แหละว่าใครควรอยู่กับทีมต่อไปหรือว่าใคร ไม่น่าจะร่วมงานกันในช่วงซีซั่นหน้านะครับคือใครควรอยู่ใครควรไปแหละซึ่งสรุปแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้ครับที่เอริกแรมซี่จะอยู่กับแมนยูต่อไปแล้วก็ร่วมงานกับเอริกเทนฮากในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเอริกแรมซี่มีการสนทนาได้หลากหลายภาษานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะ แล้วก็เรื่องราวอื่นนะครับโยงไปที่เรื่องของการซื้อขายนักเตะนะครับ เอากันที่เรื่องของสื่ออย่างเทเลกราฟกันก่อนแล้วกันนะครับเทเลกราฟเนี่ยก็มีการรายงานกันออกมาครับว่าเป็นที่เข้าใจว่าเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายการย้ายทีมที่น่าจะเกิดขึ้น ตั้งแต่ตอนที่มีการสัมภาษณ์กันในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็กำลังมองหาดีลที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับซึ่งที่ผ่านมามันก็มีอย่างเช่นกองกลางนะก็คือคาวินฟิลิปนะครับ ชัวเมนนี่คริสโตเฟอร์อินกุนคูที่รับรังนิกแนะนำไปนะครับบิซูมาโรเบนเนเวสนะครับจอห์นแม็กกินนะครับของทางวิลล่าแน่นอนครับว่ามีดีแคนไรท์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในรายของดีแคนไรท์กับคาวินฟิลิปเนี่ยเราทราบกันดีว่าอุปสรรคมันเยอะนะครับเรื่องของเม็ดเงินด้วยแล้วก็อย่างเช่นในรายของคาวินฟิลิปเนี่ยก็คือเป็นลีดทั้งบ้านนะมันก็เลยเป็นเรื่องยากที่จะโน้มน้าวมาร่วมทีมนะครับ นอกจากนี้เกี่ยวกับกองหน้าเนี่ยก็หลังๆเนี่ยเริ่มมีข่าวโยงไปที่ดาวินนูนเยสของเบนฟิก้าซะเยอะแล้วนะครับในรายของอานาลดันยูมาของบีอาร์เอลก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้าเลือกปีกเนี่ยเชื่อกันว่าเทนฮากน่าจะ เลือกแอนโทนีของอาแจ็กมากกว่าที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนปลุกปั้นมากับมือด้วยนะครับนะ แล้วก็ฝั่งเดอะการ์เดียนเนี่ยนะครับก็ให้ข้อมูลที่คล้ายกันมานะครับเดอะการ์เดียนเนี่ยบอกว่าเทนฮากต้องการนักเตะ3ตำแหน่งนะครับก็คือกองหลังกองกลางแล้วก็กองหน้า ซึ่ง list รายชื่อเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นแนวรับอาจจะเป็นเปาโตเรสที่ณเวลาเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจที่สุดแหละในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็กองกลางอาจจะเป็นพวกดีแคนไรท์นะฮะเป้าหมายเบอร์1นะครับแล้วก็ยังมีพวกศูนย์หน้าอาจจะเป็นแฮร์รี่เคนหรือว่าดาร์วินดุนเยสที่เป็นเป้าหมายสำรองนะครับซึ่งงบประมาณก็ประมาณ200ล้านปอนด์นะครับอาจจะซื้อได้ประมาณสัก 3-4 รายถ้าเราเนี่ยไม่เอาตัวท็อปอย่างดีแคนไรท์หรือว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยมันก็อาจจะได้ระดับแบบ 3-4 รายหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นแต่ถ้าเกิดเรา200ล้านปอนด์ไปซื้อทั้งดีแคนไรท์แล้วก็เคนเนี่ยถ้ามันเกิดมันได้จริงๆนะก็คือเราอาจจะได้เพียงแค่2คนเท่านั้นครับเพราะว่า2คนเนี่ยราคามันสูงจริงๆนะครับคนละ100ล้านปอนด์ได้ ขณะที่เดอะไทม์เนี่ยก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันครับเกี่ยวกับการซื้อนักเตะนะครับ ทางเดอะไทม์สื่อดังของอังกฤษเนี่ยก็บอกว่าทางเอริกเทนฮากจะได้งบประมาณในการเสริมทัพอยู่ที่120ล้านปอนด์นะครับการเล่นข่าวไม่เหมือนกันเลยครับเรื่องของงบประมาณการเสริมทัพนะฮะซึ่งจะรวมถึงเรื่องของการสามารถขายนักเตะ ออกไปจากทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็จะเอามาผสมปนเปกันไปงบประมาณเพิ่มขึ้นจากจุดนี้แหละนะครับ ซึ่งเรื่องของเป้าหมายเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเดอะไทม์บอกว่าอาจจะเป็นแอนโทนีนะครับที่ตอนนี้ถือว่าเป็นตัวเต็งแหละที่เทนฮากมีการแนะนำบอร์ดว่าต้องซื้อให้ได้นะครับแล้วก็ รายต่อมาก็อาจจะเป็นลิซันโดรมาติเนสนะฮะแนวรับชาวอาร์เจนนะครับรวมถึงเมทไทเดลิกของยูเว่ที่คุ้นเคยกันดีนะครับแล้วก็พอที่จะมีข่าวกับแมนยูมาอยู่บ้างก่อนหน้านั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะรวมถึงโยงไปที่เรื่องของมาคารัสฟอร์ดนะครับมาคารัสฟอร์ดเนี่ยนะครับมันมีข่าวมาว่าทางเทนฮากเนี่ยอยากให้แรดฟอร์ดอยู่กับทีมต่อไปนะครับแต่ว่าก็มีข่าว gossip จากเรดิโอสปอร์ตนะครับสื่อฝั่งสเปนเนี่ยมีการเล่นข่าวกันออกมานะฮะว่า บาร์เซโลนาพร้อมที่จะรับแรดฟอร์ดเนี่ยมาดูแลถ้าเกิดทาง Manchester United เนี่ยไม่เลือกใช้งานในช่วงซีซั่นหน้านะครับพวกเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อดึงตัวนักเตะรายนี้มาเสริมแนวรุกให้ได้นะฮะ ก็รอติดตามกันครับเชื่อกันว่าราคาของแรดฟอร์ดเนี่ยน่าจะ อยู่ประมาณ 40-50 ล้านยูโรได้ส่วนเรื่องสุดท้ายครับก็โยงมาที่เรื่องของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับมันมีการสร้างกระแสกันออกมานะในสังคมออนไลน์แล้วก็นักข่าวด้วยนะครับซึ่งมันมีการแชร์รูปภาพหรือว่ามันมีคนที่เกี่ยวข้องกับรูดิเกอร์คนหนึ่งเนี่ยคนที่ใส่สูทอยู่ด้านหลังรูดิเกอร์เนี่ยนะฮะ มีการโพสต์นะครับโพสต์แคปชั่นประมาณว่ามาดูกันครับว่าผมเนี่ยจะช่วยยักษ์ใหญ่ที่หลับไหล ทีมเนี่ยได้ไหมนะครับแล้วก็ภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับนี่รูปภาพตามนี้เลยครับที่คนคนนี้โพสต์ในโซเชียลส่วนตัว ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีการอ้างว่าคนคนนี้เป็นเอเย่นส่วนตัวของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับแต่ว่าพอผ่านไปสักพักนึงมีการอัปเดตกันออกมาครับว่าคนนี้โอเคอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเบื้องลึกเบื้องหลังของรูดิเกอร์เกี่ยวกับการย้ายทีมหรือว่าธุรกิจของรูดิเกอร์จริงแต่ไม่ใช่เอเย่นส่วนตัวโดยตรงของรูดิเกอร์นะครับเอเย่นตัวจริงของรูดิเกอร์ก็คือซาเซนซี่นะครับซาเซนซี่เนี่ยซึ่งถือว่ามีฐานะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของรูดิเกอร์ด้วยแล้วก็เป็นเอเย่นส่วนตัวตัวจริงนะครับที่ทำหน้าที่โดยตรงนะฮะแต่ส่วนคนด้านหลังเนี่ยก็ยังไม่ทราบเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่ารูดิเกอร์ มีการพูดคุยกับแมนยูหรือว่าคนคนนี้จะพารูดิเกอร์ย้ายมาแมนยูเนี่ยก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลแล้วกันนะครับเพราะว่ามันยังเป็นข่าวที่ยังไม่ชัดเจนนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ